สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปออกกำลังกายในท่านั่งนะครับ ให้ผู้สูงอายุนี่ครับนั่งสบายๆ นะครับ แล้วก็ งอนิ้วมือเหยียดนิ้วมือนะครับ สลับไปมากางเหยียดกางเหยียดกางนิ้วนะครับ แล้วก็กางแขนขึ้น ให้สูงสูงไปให้ไกลให้มากเท่าที่ทำได้ พยายามเหยียดศอกตรงนะครับ เท่าที่ทำได้แล้วก็พยายามให้นั่งตัวตรงนะครับ ยืดมากๆเลยนะครับ ซึ่งทำครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล่องและไม่สะดวก นะครับ แต่เราต้องคอยพยายามเตือนอยู่เสมอนะครับ หรือให้ท่านเตือนตัวเอง ห้าครั้งสิบครั้งนะครับ พร้อมกับหายใจเข้าตอนที่แขนยกขึ้นสูงๆนะครับ แล้วก็หายใจออกตอนที่ลดแขนลงมาลดมือลงมานะครับ จากนั้นนะครับก็ให้มีการฝึก นะครับ กระดกข้อเท้าไปมาขึ้นลงนะครับ นะครับ การออกกำลังกายที่ ข้อมือข้อเท้า แขนนะครับ ก็จะเป็นการช่วยจะช่วย ลดการบวมของมือของเท้านะครับ โดยการขยับเพื่อการไล่เอา เลือดนะครับกลับคืนสู่หัวใจได้เร็วขึ้น เหมือนกับที่เขาแนะนำผู้โดยสารที่นั่งบนรถยนต์หรือรถเครื่องบินรถไฟนะครับนานๆนะครับ แล้วไม่ได้ลุกยืนเดิน เท้าก็จะบวมนะครับ ก็มีการที่ขยับข้อเท้า ขยับเท้านะครับ หมุนขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลง หมุนวนตามนาฬิกา หมุนทวนนาฬิกา บิดไปบิดมา นี่ก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็ให้ทำเฉพาะเท้าอย่างเดียว ไปเราก็อาจจะให้ทำทั้งมือทั้งเท้าไปพร้อมๆกันได้นะครับ บิดนะครับ ทำพร้อมกันก็ยิ่งดีนะครับ เป็นการฝึกสหสัมพันธ์ coordination นะครับ สมองของผู้สูงอายุจะได้ทำงานหนักขึ้นมากขึ้น บิดเข้าบิดออก หมุนเข้าหมุนออก ช้าไปเร็วเร็วไปช้าสลับกันไปนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านอยู่คนเดียวนะครับ ท่านก็ต้องมีผู้ช่วยหรือคนที่คอยชี้แนะและบอกนะครับ ตอนนี้ก็ทำมือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ให้ทำเท้ากับมือไปพร้อมๆกันเลย ดูซิว่าการควบคุมทางสมองของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าสามารถจะควบคุมทำได้ตามจังหวะได้ดี นี่แสดงว่าเราก็บริหาร สมองของท่านไปในตัวเลยนะครับ เท่าที่ทำได้ครับ ลองนำไปฝึกกันให้กับผู้สูงอายุที่บ้านของท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ